มาแทงค่ะ တွၼ်ႈ89 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ บอ แอ แบ มอ อือ มือ แบมือ อ อือ อือ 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 อือ อ แห้งเลย มันโมกำขนาดมันโมอืมก็แล้ว อือ อ งอ องอ ขออาขา งอขา หออาหา งออเงาะ หาเงาะ จออเจาะ รออูรู เจาะรู ค่ะเปิดพัดลมไว้เรียบตีลมตีแห้งค่ะอยู่เนาะอ่าดออูดู วออัววัว ดูวัว หออัวหัว ดออีดี หัวดี มออีมี หอเอเฮ มีเฮ ทอเอเท ยออายา เทยา ลออาลา ตอเอเต ลาเต ลอเอเละ ทอเอเท เละเทะ ปอเอเป ปออาปะ เปปะ จออาจะ ขออขอ จะขอ รออรอ คอแอแคะ รอแคะ ตอแอแตะ ฟออาฝา แตะฝา ซ้ำขึ้นค่ะ แบมือ อืออ งอขา หาเงาะ เจาะรู ดูวัว หัวดี มีเฮ เทยา ลาเตะ เละเทะ เปะปะ จะขอ รอแคะ แตะฝา นะคะเอาค่ะ แล้วก็อย่าไปลืมติดตาม YouTube ค่ะนะเมื่อสูงค่ะ